เดินเข้ามา รู้สึกว่าคนร้ายรายนี้ดูสินี่เขาทำอะไรรู้ไหมกดเจลแอลกอฮอล์ใส่มือ
อะไรครับ โอ้โฮ
นี่ดูอนามัยมากป้องกันโควิด -19 พอกดเจลแอลกอฮอล์เอาถูถูถูมือเสร็จแล้วปั๊บเดินต่อค่ะ
แล้วไงครับ
เดินไปไหนไปที่เครื่องอบผ้าคุณผู้ชม
ครับ
ทีนี้กล้องวงจรปิดมันไม่เห็นในมุมนี้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเขาไปที่เครื่องอบผ้าแล้วก็หยิบชุดนักเรียนของผู้เสียหายเนี่ยที่เอามาอบไว้เนี่ยนะโกยใส่ตะกร้า เท่านั้นไม่พอนะ มันเป็นจังหวะที่มีคนผ่านมาพอดีอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ตอนนี้เอาใส่ตะกร้าแล้วนะ
ครับ เนี่ยเขาโกยใหญ่เลยนะ
ใช่ แล้วจังหวะที่คนผ่านมาพอดีเนี่ยนะ คนร้ายเขาก็วิ่งไปหลบหลังเคาน์เตอร์นี่ วิ่งมาอันนี้แอบเห็นไหมแอบ
อาโอ้โฮ
คือเหมือนกับรอให้คนผ่านไปก่อนเอาก็แอบด้อมๆมองๆอยู่เอ๊ะไปหรือยังไปหรือยัง
ครับ
เสร็จแล้วปั๊บพอ ส่องดูเอ้าไม่มีใครอยู่แล้วเขาก็มาอีกทางนึงนี่
ค่อยๆก้มๆเงยๆนะครับรีบวิ่งแล้ว
ใช่ค่ะคนมันทำผิดอ่ะอันนี้กลับไปที่เดิมเพื่อที่จะไปขโมยชุดนักเรียนต่อ แล้วเขายกทั้งตะกร้าเนี่ยออกไปหมดเลยนะคุณผู้ชม